สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Parkmalody นะครับผมและแล้ววันนี้เราก็จะมาดูแลสัตว์พี่เป๊ก
ก็คือพวกด้วงหนอนตามพื้นต่างๆจ้า
ไม่ใช่อันนี้ถือไม่ถือเป็นสัตว์แก่พี่เป๊กเนี่ยเขาจะตื่นแต่เช้ามาดูแลสัตว์แล้วเขาก็อยากรู้ feeling นั้นไงสังเกตจากเสียงแล้วตอนนี้น้องๆคือไม่ไหวแล้วแบบปล่อยกู้ตื่นเช้ามาแกทำอะไรก่อนอย่างแรก
ใช่ตื่นตี 3 ไปปล่อยเป็ด
ไปปล่อยเป็ดนะเนี่ยมันรีบแล้วทุกคน
ปล่อยเป็ด
จับตาดูดิพอมันออกมาแล้วมันจะ
ไปบีบเดี๋ยวมันก็ไม่ทำหรอก
ตามที่บอกนะออกมาปุ๊บ ออกไป
เย้ทำตามบีบเย้ เอ้ยเก่งมาก บีบอะไรไว้ทำตามหมดเลยเว้ย
กูบอกแล้วมันทำตามที่บอกว่าฮ่านี่คืออิสรภาพของเรา อ๋อเราก็แบบดีใจอะไรอย่างเงี้ย
เสร็จปุ๊บไปให้อาหารไก่เอานี้ไปล้างก่อนเพราะนี้อาหารเก่าแล้วหยิบออก
เมื่อก่อนมันก็ไม่ทำหรอกแหมมันได้เรื่องอะใช้ใหญ่เลย
กูทำจริงๆแล้วก็ไปล้างกระมังกับชามนี้ก่อนพี่ทำจริงเนี่ยกระมังเมื่อวานใครให้ก็ไม่รู้เนี่ยเน่าแล้วน่ะไปล้างเลย
ได้เรื่องใช้ใหญ่เลย เจ้ากำลังมันก็ไม่ดูใหม่เหมือนรักทุกวันน่ะ นี่เหรอ
ใช่คอตีต้องเอาไปเข้าเครื่องล้างจานด้วย
โอ้โหไม่ใช่แล้วมึงโง่มั่วละอ่ะ
อ๋อ ล้างเลยนั่นแหละ
นี่ด้วยอ่ะ
นั่นแหละเขากำลังแสดงออกให้รู้ว่าเขาตื่นแล้วคุณแม่
อันนี้ก็ไม่ต้องกลัวเน่าเดี๋ยวมันก็มาแดกกันต่อใช่ไหมหรือว่าไง
ใช่ อันนี้ก็ใส่น้ำทิ้งล้างฉี่ๆแล้วใส่น้ำทิ้งไว้เลยเฮ้ยแล้วก็เอาอาหารเทใส่พอแล้วความจริงต้องล้างบ่อเป็ดแล้วเนี่ยแต่ว่าพี่สั่งอ่างมาแล้วมึงไม่ต้องล้าง
อ๋อเดี๋ยวนี้ใช้อ่าง
ใช่สั่งมาแล้วจากอินเทอร์เน็ต
ปกติไปก็ทำอะไรตรงนี้
ล้างบ่อแต่ว่าน้ำมันใสอยู่
เพราะทุกครั้งน้ำมันจะแบบน้ำสีแบบสีน้ำคลองเลยทุกคนเฮ้ยเล่นไปอยากเล่นนะเล่นน้ำไป
ใช่ มันกระเด็นเข้าสุ่มไก่เดี๋ยวมันเปียกนั่นแหละทำไป
นี่
พอแล้วแล้วก็ล้างสไลด์แล้วก็ไปล้างจานหลังบ้านซักผ้าแล้วก็ทำซักผ้าปูที่นอนซักผ้าห่มอะไรของพี่ด้วย
เกี่ยวอะไรกับสัตว์ไม่เกี่ยวกับสัตว์ละเกี่ยวกับมึงแหละ
ฮะ
ทุกคนรู้ไหมว่าคอนเทนต์แบบนี้คืออะไรจุดประสงค์หลักจริงๆแล้วอ่ะประโยชน์ของมันอ่ะคือการที่ผมอ่ะได้รู้ว่าเอ๊ะการทำแบบนี้ในสิ่งที่พี่เป๊กเรียกว่าความสุขอ่ะเราทำว่าเรามีความสุขหรือเปล่า
ไม่มีความสุขใช่ไหม
ไม่ ที่อะไรก็ไม่รู้เนี่ย
ล้างให้สะอาดส่วนอันนี้ล้างน้ำเปล่าก็พอ อันนั้นใครเอาไปใส่อาหารอะไรก็ไม่รู้
มีใครแล้วไม่พอขนมรูของพ่อนี่ก็เน้นแบบว่าผักแต่เกิดขนมรูจะเป็นแบบเน้นพวกข้าวเลยเวลานางมาอัดเสียงอะไรเงี้ยว่างๆอ่ะนางก็จะมานั่งตรงนี้แกก็จะไปหาข้าวที่บ้านเหลือๆเอามาโยนให้ โอเคเรียบร้อยอันนี้ล้างไว้เพื่ออะไรครับ
เสร็จปุ๊บ หยิบ3ถังอะมาวางตากแดดตรงนี้เลยแล้วก็ไปลากสายยางมาเปิดน้ำใส่ เพราะเราต้องพาสัตว์เลี้ยงตากแดด มีความสุขสินะครึ่งหนึ่งอะ พอ
แล้วไงต่อครับคุณ
ไปเอาสัตว์เลี้ยงของฉันมาตากแดดเราม
แล้วมันมีวิธีการจับไหมไม่ใช่แบบว่า
ีกระชอน
เต่าอยู่นี่
เต่าอยู่ด้านล่าง
อันนี้ชื่อน้องอะไรครับให้คนในห้องให้ช่องรู้จักหน่อยตายดิ
ชื่ อน้องอ้วนครับ
น้องอ้วนนี่คือเต่าเหรอ
คนข้างหลังเนี่ยครับ
อ๋ออันนี้คือน้องตาหวานน้องน่ารักไหมทุกคนดูนี่ให้ดูนะน้อง
เราจะพาตาหวานไปตากแดด
ทำไมถึงต้องพาตาหวานไปตากแดดอ่ะ
การแช่น้ำตอนเช้าๆแล้วก็แสงแดดอ่อนๆจะช่วยให้น้องขับถ่ายได้ดีก็เดี๋ยวพอเราแช่น้ำน้องปุ๊บน้องก็จะอึ
จริงเหรอ
ใช่
ตาหวานเป็นเต่าบกนะทุกคนถ้าเกิดโดนน้ำเยอะๆมันไม่ใช่เรื่องดีเท่าไหร่แต่ก็ไม่ควรที่จะขาดน้ำเลยใช่ปะเข้าใจถูกไหม
ใช่ ใช่ ยืนได้ปะโอเค
นี่เหรอ
ยืนได้แล้วน้องเขาก็จะกินน้ำแบบว่ากินน้ำบ้าง
อ๋อ
นะ มันก็จะโดนแสงแดดย้ำว่าควรเป็นแดดอ่อนๆตอนเช้าด้วยคนไม่เอาแดดเที่ยงนะตายนะ
จริงเหรอ
มันร้อนเกินมันทรมาน
เอาขยับสิลูกขอดูหน่อยขอดูตอนขยับหน่อยสัตว์ที่แกเลี้ยงแต่ตัวแม่งไม่ขยับเหี้ยอะไรเลยั
ขย บเมื่อกี้ถ่ายไม่ทัน
ทำไม
น้องกินน้ำ
จริงเหรอ
เวลากินน้ำมันจะเอาปากลงไปแล้วมันก็กลืนเอื้อกเอื้อกเลย
เราไปเอาสัตว์ตัวต่อไปกัน
แม่ไปฝากยืนเฝ้าบ่อแป๊บนึงระหว่างที่เราจะพากบกับเต่าแช่น้ำนี่ก็กำลังจะลงไปในบ่อ
พนัน1,000ลงไอสัตว์ติดพนัน
มา 1,000ต่อไป
มึงรู้จักมึงได้ยินเสียงกูใช่ไหมมึงแค่จะช่วยเจ้านายมึง
ดึงออกมานิดเดียวพอแล้วก็เอานิ้วเขี่ยๆมันนี้ให้มันกระโดดลงไปไม่งั้นเดี๋ยวโดนเนื้อมันจะเจ็บ
ตักไปเลยเหรอ อ๋อ หนังมันจะหลุดไหมเนี่ยจับได้ไหม
จับได้
เข้ามาลูก
นั่นแหละ แล้วก็มือปิดไว้เพราะมันโดดนั่นแหละปล่อยเลยเดี๋ยวมันก็ว่าย
ก็มันก็ อ๋ออย่างนี้นี่เอง
นั่นแหละ โอเค
โหทุกคนต่อไปตัวใหญ่แล้วครับไอ้ชื่อตัวอะไร
อบทอนกัดนะเลือดออกนะ
มันไม่มีฟันมึงอามกูแล้วเงี้ย
มันกัดอบทอนจะตัวใหญ่หน่อยเพราะว่ามาคนแรก
มึ งไม่แย้งกัดกูหรอก
เอามือปิดไว้
ไป ทุกคนดูดิ ทุกคนดูตัวดิ
ปางไล่ไก่ออกไปน้องจิกกบยังมันจิกกบ
วิงการเดียมเลโอซา
ไล่ทางนู้นเลยไปเลยไล่ไปเลยไล่ไปเลย <laughs> อีตัวยังไม่มีชื่อเลย
ให้ปาตั้งให้ปะล่ะ
ให้ตั้งให้
ชื่อน้อง เสียศูนย์นะน้องอ่ะ
ใช่คือทุกคนในบ้านน่ะจะตกใจหลายรอบมาตอนนี้ชินแล้ว
ตื่นมามันหงายทุกวันนั้นผมโทรหาเป๊กกับพี่เป๊กกบมึงตายเป๊กแม่งมันไม่หายใจเหรอกูไม่รู้มาดูมันหงายท้องเป๊กบอกเดี๋ยวลงไปดูสรุปคือพี่เป๊กแม่งลงมาเขี่ยแม่งกลับมานั่งท่าเดิม
ใช่ ใช่เพราะว่า
มึงดูเหมือนกบตายปะ
<laughs> ความจริงน้องไม่ตายน้องอยู่อย่างนี้มาแบบว่าเป็นเดือนแล้วนะการที่เป็นโรคเสียการทรงตัวมันอาจจะแบบเกิดจากไวรัสหรืออะไรอย่างนี้พี่ก็เลยไม่ให้แช่น้ำบ่อเดียวกันพี่ลืมบอกว่าไม่ควรใช้กระชอน
อ้าว
อันเนี้ยไปตักน้องที่ป่วย
อ้าวเอาไปล้างไหม
อันนั้นไปล้างเลยเจ้าทำแบบเต็ม steam เลยใช่ไหม
ใช่
งั้นไปยกบ่อกบออกมาให้หมดต้องล้างไงใช่มันคือเรื่องจริง
มันไม่ล้างทุกวันหรอกแม่
ฉันล้างวันเว้นวันไม่งั้นค่าน้ำบ้านเราจะ1,500หรอ
มันทำทุกวัน
เห็นไหมเนี่ยเห็นไหมฟังแม่
ตัวเล็กยังไม่ได้เอาออกเลย
ตัวเล็กไม่ต้อง
อ๋อเหรอ
ป๊อกโกแลตอยู่ในนั้นแหละให้ทุกคนดูป๊อกโกแลตไหม
ตัวมันจะจิ๋วๆเพราะว่า
คนนี้ชื่อป๊อกโกแลตนะคร
พี่เป๊กซื้อัมาตั้งแต่เป็นลูกออสเลยทุกคน
บ ใช่ฉันสั่งลูกออสมาต้องตัวต้อง600รวมส่งเป็น800เฮียเอาไปไหวเหรอแตกนะมึงฉันทำ
ฉีดนี้เลยเหรอ
เอามือทำควาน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 
ผมต้องมือไปจุ่มขี้นี่นะ
ใช่ไม่ใช่ขี้อย่างเดียวเยี่ยวด้วย
ทุกคนดูความออกกำลังกายนะ นี่คือการออกกำลังกาย เป็นการเหมือนว่าเรา warm up อยู่ตามริมสระน้ำทุกคนที่เอา มือแตะ แล้วก็ตีขา
นี่เราจะฆ่าเชื้อโรคด้วยด่างทับทิมนะครับ ทับทิมใส่เยอะไปนะเนี่ย ด่างทับทิมอ่ะ
เหรอ
ใช่ พอแล้วเอากบออกเอ้ยเอาเทน้ำออกหน่อยนึงให้กบยืนได้
ครับ
แล้วก็มาวางบนนี้คาถาเรียกกบอ่ะชื่ออะไรนะ
อ๋อเพราะว่า คาถาเชิญ
ชื่ออะไรนะกบที่อัญเชิญอ่ะ
มานะบุญตะ
หวีชื่อยาวจังไม่มีชื่อสั้นกว่านี้เหรอ
ชื่อบุญโตะไง
ฮะ
บุญโตะ
ชื่อบุญโตะไปพาบุญโตะไปนู่นเร็ว
อาสุคุณชื่อเลยเหรอ ตามมาบุญโตะไม่ได้โมนะ มันน่ะเป็นคนที่แบบย้อนแย้งกับชีวิตเยอะมากเลยแม่เป็นคนแบบใจร้อนแต่มึงชอบอะไรแบบเนี้ย มันฝึกสมาธิมากเลยนะเว้ย
เอาวางบนผ้าเลยแล้วก็เช็ดกระดองเช็ดอะไรอย่างเงี้ย
นี่เหรอเชคกระดอ
กระดอง
อ๋อ
ค่อยๆครับ ปุ๊บก็ไปเอาอาหารเม็ดมา รอจนกว่าอาหารจะบวมระหว่างนี้ก็ให้น้องตากแดดไปก่อน
วางอ่อย
จับเวลา5 นาที
โอเค งั้นเดี๋ยวเราให้อาหารเสร็จแล้วมีทำอะไรต่ออีก
ฮะ
มีทำอะไรต่ออีก
ถ้าสัตว์เลี้ยงก็หมดแล้วครบ5 นาทีแล้วนะครับต่อมาก็คือการเอาอาหารให้น้องเต่า
เรามาดูกัน ให้ยังไงอ่ะ
ก็เอามาวางไว้เลย
ต้องเทน้ำเทไปทั้งน้ำเลยปะ
เอาน้ำออกเอาน้ำทิ้งเอาวางที่พื้นเลยเทออกมา
อย่างนี้เหรอ
ใช่แล้วก็จับมันมาวางเดี๋ยวมันเห็นมันก็งับเอง เอ๊ะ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  งำ
เฮ้ย
งำ งำงำงำ
เฮ้ย จริงจังวันนี้นะฮะก็ได้ทำแล้วก็รู้สึกว่า
happy
ไม่เหมาะกับกูนี่แหละเนาะ
มีความสุขมาก นะ
ไม่เหมาะกับกูอะ
<laughs>
<laughs> พี่เป๊กมันทำได้ไงวะมันต้องใจเย็นมากๆแล้วก็แบบ มีวินัยในการทำมากๆเพราะถ้าเกิดว่าไอ้ของมันเนี่ยมันเป็นสิ่งมีชีวิตอะทุกคน
อืม
ถ้าเกิดว่าเราพลาดวันหรือ2 วันอะไรเงี้ยมันอาจจะเกิดผลตามมาหลายๆอย่างได้เลยฉะนั้นแล้ว
มันถือว่าเขาเรียกอะไรพี่ถือว่ามันเป็นงานอดิเรกเว้ย
การทำ อืม
แล้วก็
มันเป็นงานที่เราชอบอะไรเงี้ย
ใช่แล้วพี่รู้สึกว่า งานตอนเนี้ยงานหลักๆที่พี่ทำอะคืออยู่หน้าคอม
อืม
แล้วพี่ปวดตา
อ๋อแล้วกัน
การที่พี่แบบว่าได้แบบมาดูแลสัตว์อะไรเงี้ยมันเหมือนมันได้พักผ่อนสายตาไง
ได้ดูแล้วที่มันขยับขยับอย่างงี้ใช่ไหม
ใช่อย่างเช่น
เหมือนผมเลย
เนี่ยนะ
เวลาผมทำงานทำเพลงผมเหนื่อยผมไม่ดูเลยขยับขยับอย่างแบบ
เช่น
ใช่หนังโป๊แหละขยับ
แต่เด้
นะ
ไอ้เหี้ย
มันขยับอะไรเงี้ยผมเลย
ช่องสัตว์โลกกูกลายเป็นช่องเหี้ยอะไรเนี่ย
ก็ผ่อนคลายอะไรเงี้ยทุกคนเอาว่าวันนี้ขอบคุณทุกคนมากที่เข้ามาดูแบบวิถี
ไอ้ห่าเอ้ย
slow life ที่ผมเคยบอกว่าผมว่า บางคลิปก็ไม่อยากที่แบบว่าจะตลกโปกฮาอะไรเงี้ยอยาก
เพราะเราไม่ใช่คนตลกจริงๆเราเป็นคนสุขุมแต่ว่าตลกอะเราคือเราแสดง
ใช่
<laughs>
เอาว่าวันนี้ขอบคุณทุกคนมากครับไว้เจอกันคลิปหน้าจะแบบ slow life อะไรแบบนี้อีกก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็ดูด้วยนะครับนี่สั่งเท้าแตะด้วยนะ
ไอ้เหี้ย แค่นี้
เดี๋ยวใส่จอแดนมาเตะหน้ามึงให้
<laughs>
ตั้งเลยช่อง Parkmalody กดช่องนี้ แล้วคุณจะไม่เสียใจ กดกระดิ่งกดไลค์ก่อนสมัครสมาชิกไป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 